ในการแปลงไฟล์ Bitmap เป็น Vector เราสามารถกดคลิกไปที่ Live Track นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพ Vector แล้วนะครับ ภาพ Vector คือซูมยังไงก็ไม่แตกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพปกติ เป็นภาพ Bitmap ธรรมดาซูมมาครับ จะเห็นเป็นรอยแตกพิกเซลเนี่ยนะครับ ภาพ Vector ก็สามารถที่จะเลือกได้หลายแบบนะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามารถเลือกแบบ Simple Track ก็จะได้แบบนี้ หรือว่าจะแบบ Color 6 ก็ได้แบบนี้ หรือว่าจะเป็น Color 16 ก็ได้แบบนี้นะครับ Photo Low สีจะจางหน่อย Photo High สีจะชัดขึ้นมาหน่อยครับ หรือจะเป็นแบบ Grayscale ก็เป็นสีเทานะครับ โทนเทา หรือจะเป็น Hand Down Sketch ก็เป็น คล้ายๆ จะเป็น Detail Illustration มีให้เลือกครับ หรือว่าจะเป็น Comic Art หรือจะเป็น Technical Drawing ก็จะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็น Black and White Logo ก็สวยดี หรือจะเป็น One Color Logo หรือจะเป็น Ink Drawing แล้วก็ Lettering อะไรแบบนี้ หรือจะเลือกแบบกำหนดเองนะครับ ก็ได้ มี Black and White มี Color Grayscale ลองเลือก Color ดู แล้ว Track ดู ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมภาพที่เป็น Bitmap นะครับ อันนี้ 100% นะครับ 100% 100% จะแบบนี้ ถ้าเกิดผมลอง ขยาย เพิ่มเป็น 400% สังเกตว่าภาพจะแตกนะครับ จะเบลอ ภาพจะแตกเป็นเห็นเป็นพิกเซลเป็น จุดพิกเซล อันนี้เป็นลักษณะของภาพ bitmap นะครับหรือภาพถ่ายธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าเกิดแปลงเป็นแบบ Vector แล้วนะครับ ผมจะลอง แปลงเป็นแบบ Vector แบบเป็น color 6 นี่ครับจะเป็นแบบนี้ เป็นภาพ Vector นี่จะไม่สมจริงมากครับแต่ มีข้อดีคือ เมื่อเราซูมไปแล้วเนี่ย ภาพมันจะไม่แตก ผมลองซูมไปสัก 400% เท่ากัน นะครับ ภาพก็ยังคมอยู่ ซูมไปเท่าไหร่ 1,200 ก็ยังไม่แตะ ยังเห็นความโค้งความคมของเส้นอยู่ เปรียบเทียบกับ ภาพ Bitmap ด้านซ้ายมือนี้จะเป็นภาพแบบ Bitmap นะครับหรือภาพถ่ายธรรมดาที่ผมซูมไปที่ 400% นะครับ ส่วนด้านขวามือนี้จะเป็นภาพ ที่แปลงเป็น Vector แล้วนะครับ ผมซูมไปที่ 400% จะเห็นว่าไม่มีรอยแตกเลยนะครับแต่ภาพทางด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นภาพ Bitmap ธรรมดาจะมีรอยแตกเห็นเป็นพิกเซลนะครับ ภาพ Vector ถึงจะซูมอย่างไรก็ จะไม่เห็นรอยแตกนะครับซูมไปที่ 1,200 ก็จะไม่เห็น ยังคงความคมอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพ Bitmap ผมซูมเป็น 1,200 นี่ครับ จะเห็นเป็นรอยแตกแล้วครับ ขอบคุณครับ